สวัสดีค่ะ พบกับช่อง SeaSun Cooking Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาชวนทุกคนทำขนมไทยค่ะ ขนมฟักทองนั่นเองนะคะ สูตรนี้นุ่มหนึบหนับอร่อยมากๆค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆตามไปรับชมวิธีทำกันเลยนะคะ อัตราส่วนทั้งหมดเดี๋ยวจะลงไว้ให้ตรงช่องคำอธิบายใต้คลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะไปนวดผสมแป้งกับฟักทองนะคะ เดี๋ยวเราจะตั้งน้ำรอไว้ก่อนเลย ใส่น้ำให้เกินครึ่งหม้อของหม้อนึ่งนะคะ โยนใบเตยลงไป1มัดเพิ่มความหอม แล้วก็เปิดไฟแรงได้เลยค่ะ จากนั้นเรามานวดผสมแป้งกันค่ะ ใช้เนื้อฟักทองนึ่งสุก 250 กรัมค่ะ แป้งข้าวเจ้า 50 กรัมค่ะ แป้งมัน 50 กรัมค่ะ แล้วก็แป้งเท้ายายม่อม 50 กรัมนะคะ จากนั้นก็นวดผสมให้เข้ากันค่ะ นวดจนเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะคะ ก็เติมน้ำตาลมะพร้าวลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ เกลือป่นค่ะ นวดให้เข้ากันนะคะ แล้วก็พยายามขยี้ขยี้ให้น้ำตาลมะพร้าวแล้วก็น้ำตาลทรายละลายดีค่ะ พอนวดจนเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้แล้วนะคะ ค่อยๆทยอยใส่หัวกะทิลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปทีละนิดนะคะ แบ่งใส่สัก3รอบก็ได้ค่ะ ค่อยๆนวดให้แป้งละลายนะคะ หลังจากแป้งละลายดีแล้วนะคะ ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปเลยค่ะ คนผสมจนเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมไปหยอดลงพิมพ์กันเลยค่ะ พิมพ์จะใช้เป็นพิมพ์ขนาดเล็กขนาดใหญ่หรือว่าลายอะไรก็ได้ตามเท่าที่มีเลยนะคะ หยอดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งด้วยไฟแรงนะคะ 20-25 นาทีค่ะ ครบเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันค่ะ แป้งเขามีความใสแบบนี้แปลว่าเขาสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้เย็นแล้วมาแกะกันค่ะ วิธีแกะก็คือค่อยๆแซะด้านข้างให้หลุดออกให้หมดก่อนนะคะ จากนั้นค่อยๆปลิ้นซิลิโคนออกมาตามคลิปเลยค่ะ ค่อยๆทำเบาๆนะคะ ไม่เช่นนั้นขนมเขาจะขาดค่ะ ดูอีกครั้งนะคะ แซะด้านข้างออกให้หมดแบบนี้นะคะ แล้วก็ปลิ้นซิลิโคนออกมาค่ะ จากนั้นค่อยๆดึงออกมาทีละนิดนะคะ ก็จะได้รูปทรงที่สวยงามแบบนี้นะคะ ชิ้นนี้จะเป็นลายกุหลาบนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นพิมพ์อันเล็กนะคะ จะแกะยากกว่าเดิมนิดนึงนะคะ แต่ว่าแกะออกมาแล้วลายเขาจะสวยมากเลยค่ะ งั้นค่อยๆแกะออกมาเบาๆนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ เขาจะมีความเหนียวนุ่มมากเลยค่ะ แป้งมีความนุ่มหนึบหนับนะคะ หวานกำลังพอดี มีความหอมของฟักทอง แล้วก็ความมันจากมะพร้าวอ่อนนะคะ อร่อยมากๆค่ะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ อัตราส่วนทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวจะลงไว้ให้ตรงช่องคำอธิบายใต้คลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ซันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ